แต่ก่อนเรามาเที่ยวถ้ำจังเราก็ต้องได้ย่างข้ามขัวสีส้มเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ อ่าขัวสีส้มบ่อยู่แล้วเนาะเนื่องสภาพด้วยอ่าใน สามสี่ ปีขึ้นหลังที่เห็นว่ามีพายุพัดเนาะเฮ็ดให้ขัวขาด ปัจจุบันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นการข้าม อ่าแบบเรือแบบนี้เอาเนาะ
โอ้ย
กลายเป็นพื้นที่สวนสาธารณะสีเขียวได้เพราะว่าปัจจุบันนี้ได้มีการปรับปรุงพื้นที่ใหม่เนาะต่างจากเดิมหลายเนาะที่เคยมาผ่านมาแม่นแถวนี้หั่น จะรู้สึกว่าเป็นรกๆเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นมีการปรับปรุงใหม่ อ่าก็ใส่เป็นอิหยังเขียนว่าแม่ กองถ้ำจังวังเวียงเนาะอ่าเพิ่นก็ให้มีสัญลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวของเพิ่นเพิ่มขึ้นนั่นเองครับทุกท่านเพิ่นก็ถือว่า เรามีลักษณะที่เป็นสวนสีเขียวเนาะให้เรากับการพักผ่อนแล้วเห็นว่ามีสถานที่จุดที่ น้ำออกมาจากถ้ำเนาะเราก็มาเล่นเนาะ
ก็จื้ออยู่เลยนะเฮ็ดงามเนาะมื้อนี้ กูเธอสุมาเฮ็ดขี้เหอะ มื้อนี้งามก็มีแต่ผู้งามๆก็มื้อนี้น่ะ จนอีแม่บ่จื้อน่ะ
อาหารการกินเนาะที่ขายอยู่ก็มีพวก ข้าวโคก อันนี้น้ำ อ่าเวียง ขนมครกจีอ่าที่เอิ้นว่า จีด้วงพร้าวทุกคน ด้วงพร้าวจีมัน จีกล้วยมาขนมครก
不是茶叶蛋，这是那个蛋，很好吃这个蛋，很好吃。
ถ้าว่าน้ำซองใสคือสิดีแล้วทุกท่านเนาะมันก็ เป็นมื้อที่ว่ามาหลังฝนตกทุกท่านจะเห็นว่าน้ำมันยังเป็นสีส้มๆอยู่ แต่ว่าคักก็คือจุดที่ทุกท่านเห็นบ่ เพิ่นมีการปรับปรุงมีการดูแลพื้นที่สวนมันรู้สึกว่าสะอาดตาขึ้นเนาะเฮ็ดให้แต่ก่อนที่จื่อได้แล้วแม่นบ่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวที่จะมาสำหรับถ้ำจัง แต่ว่าหลังๆมานี้เพิ่นมีการปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยวใหม่มีการปรับปรุง อ่าการบริการใหม่จั่งซี้ก็รู้สึกว่าเออมันมีนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าหลังๆมานี้ฮอดปัจจุบันนี้แม่นมีนักท่องเที่ยวที่ว่าเข้ามาเพิ่มขึ้นแล้วทุกท่านต่างจากในช่วงที่ผ่านมาหลายเนาะที่ว่าถ้ำจังตอนนั้นเงียบหลายเนาะ
มันเปียก
หน้าดี
ฮะ อิหยัง
บ่มีหยัง
เอามา
อ๋อนี่ทางด้านหน้าจุดที่ลิ้นน้ำนะคล้ายคือกันครับเข้าไปถ้ำปู่คำอิหยังแบบประมาณนี้เนาะทุกท่านมันก็เลยเฮ็ดให้ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มเติมแล้วบวกกับพื้นที่ที่ว่ากว้างกว่าเนาะกับถ้ำปู่คำ
ไม่มีนะสีฟ้า
นี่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 ท่านเห็นหลายๆท่านมาแล้วพากันมาเที่ยวในจุดนี้คักคักทุกท่านนี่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 เห็นแล้วนี่จุดนี้นะอ๋ออากาศดีกว่า เย็นดีทางจุดนี้ มีอ่างน้ำให้เราลิ้นนี่ก็คือปรับปรุงใหม่นะจากเปลี่ยนไปจากเดิมหลายเลย แล้วก็มีจุดโดดน้ำขึ้นมาทางด้านเทิงนะพร้อมค่ะแต่ก่อนแถวนี้บ่มีเลยเนาะแถวนี้มันก็จะเป็นแบบอ่าเอิ้นว่าหนองอันซื่อๆเนาะแต่ปัจจุบันนี้มีกิจกรรมนี้อย่างหลากหลายจังซี้หั้นนะเพิ่มขึ้นก็เป็นกลายเป็นสถานที่พักผ่อนมีร้านค้าขายอาหารอาหารสวนของทานตรงนี้นี่แนะนำด้วยทุกท่านหากว่าได้อ่านมาวังเวียงอย่าลืมมาลิ้นน้ำอยู่ที่ถ้ำจังเด้อทุกท่านเนาะ
ส่งลูกค้าส่งลูกค้าส่งลูกค้า
เดี๋ยวอันนี้เป็นทางที่เราสิขึ้นไปเที่ยวถ้ำเนาะเที่ยวชมถ้ำก็คือมันขึ้นไปทางด้านส่วนทางด้านนี้หากว่าอยากจะไปเที่ยวถ้ำหากว่าอยากจะลิ้นน้ำมันก็นี่นะนี่นี่มีกิจกรรมโดดน้ำ เดี๋ยวพาทุกท่านย่างไปเบิ่ง เออก็รู้สึกว่าปรับปรุงเปลี่ยนไปหลาย เปลี่ยนไปหลาย อ๋อ แต่ก่อนนี่เราก่อนเราสิขึ้นถ้ำนี่เรามามาซื้อปี้เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้แม่นเราซื้ออ่าปี้หมายความว่าเราจ่ายค่าเข้าหั้นนะทุกท่านเนาะบ่อนเดียวก็คือก่อนที่จะข้ามขัวมาเนาะก็คือเราจะได้จ่ายค่าปี้ราคาเดียวกันเบิดเลยเนาะก็คือยี่สิบพันกีบนั่นเองต่อคนเลย เขาก็จะขึ้นไปเลยเนาะทางด้านใน แต่ก่อนหั้นเราจะมานั่งอ่าซื้อปี้เอาอยู่ทางจุดนี้เนาะเพิ่นก็มีการม้างออกแล้ว อ่าเราเข้าไปได้เลยก็มีมีจุด ในถ้ำนะต่างเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งพี่ เบิ่งบ่อนเล่นน้ำพี่ดีกว่าเนาะบ่อนใหม่พี่นี่ เป็น signature
你没那一套。
อ๋อน้ำ ใสเนาะเห็นเนี้ยเห็นฮอดทางลุ่มพู้นเลย เดี๋ยวพี่ฮอดอันตัวป่าเนาะทางลุ่มหั้นนะ น้ำใสขนาดเลย ทางย่างแต่ก่อนเขาเจ้าเคยเห็นอันน้ำมาขึ้นของพี่เลยเนาะน้ำมีของพี่เลยตอนนี้ เดี๋ยวดิ น้ำมันออกมาจากปากถ้ำนี่ทางด้านนี้นี่ ทางในนั่นเลย เขาเข้าไป ได้เนาะถ้ำจังถ้ำน้ำอ้อทางนั้นนะพี่ว่าเป็นถ้ำน้ำเข้าไปทางด้านในนั่น นี่ทาง เขตวังสงวนห้ามหาป่าคนมาเล่นน้ำหลายขนาดเนาะ นี่ขึ้นไปทางด้านเทิงนั่น โหนสลิงลงมา
ตัวนั้นนะ เขาจะยวน อันนั้น
ดีๆดูผ่านหน้ามันออกมาจากนี่นะทางด้านในเนี่ย มันสามารถเข้าไปนี่เอาเข้าเข้าเข้าไปได้ เข้าไปในนั้นได้
Yeah, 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 yeah. You go. Yeah, yeah. มันจะมาโดนนี่นะ
เข้าไปข้างในได้ อ่ะทุกท่านเป็นอีกหนึ่ง location เด้อเป็น location ใหม่ แนะนำหากว่าท่านได้มีโอกาสได้เดินทางมาวังเวียงก็คือ นี่แหละนะทุกคนถ้ำจัง เพิ่นมีการปรับปรุงใหม่ให้ให้เรามีสถานที่ ลิอ่าลิ้นเพิ่มขึ้นเที่ยวเพิ่มขึ้นเนาะ ก็คือ แบบนี้แหละเนาะ นี่มีจุดหลิ่นน้ำที่แบบว่าปรับปรุง คล้ายๆกับอ่าบุรกูจุดต่างๆในในวังเวียง อันนี้ก็คือจะเป็นสถานที่ของถ้ำจังน้ำมันจะไหลออกมาตามปากถ้ำตลอดเลยสิทุกท่านนะมันเฮ็ดให้เรารู้สึกว่าได้น้ำใหม่ตลอดเลยอ่า มันจะมีเขาคล้ายๆกับ บุรกูสามนะมีมีลิ้นโหนลงมาอ้าย โดดมัน สุดเสือกแล้วมันก็จะหยุด อันนี้ก็จะขึ้นไปทางด้านเทิงนี่ ก็จะโดดแบบนี้ แต่ตัวนี้จะสูงกว่ามันจะมีจุอ่าแต่ละพักมันมีอยู่สามพักเนาะ หนึ่งสองสาม คือกันกับอยู่ทำผูคำ แต่อยู่นี่จะมีพายเรือพร้อมนี่ทางด้านนี้คนค่อนข้างเราจะมาหลินน้ำไหลน้ำเย็นเขาอันเย็นเย็นเนาะ แล้วน้ำมันก็จะไหล ฮะ
เขาต่อหน้ามึงไปเจอ
แม่น อันนี้มันมีทางขึ้นไปถ้ำอีกวะนี่ ก็บ่เคยมาทางนี้จักเทื่อเลยทุกท่าน ทางด้านในนี่นะ มีปากถ้ำอีกวะ เคยขึ้นไปทางถ้ำทางด้านนั้นบ่ได้มาทางด้านนี้จักเทื่อ น่าจะบ่แม่นน่าจะเป็นเพียงแต่บ่อนที่อันเพิ่นมีพระพุทธรูป อยู่ทางด้านในนี้เท่านั้นเองเนาะคิดว่า ถ้ำหลายนะสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นถ้ำเป็นอันนั้นหลายอยู่วังเวียงนี่ทุกท่าน อ๋อเป็น พุทธรูปมาอยู่ทางด้านในนี่ ถ้าสิไปให้ครบทุกสถานที่มามื้อสองมื้อนี่บ่บ่พอทุกท่าน ถ้าว่าเราค่อยๆเที่ยวไปหั้นนะค่อยๆเลาะไป สำหรับมาเที่ยววังเวียงสถานที่ท่องเที่ยวมันมีมีหลายสถานที่มีหลายจุดมีหลายกิจกรรม เอาแท้ๆหั้นนะ นี่น้ำมันก็จะไหลลงใส่อัน สายน้ำซองนี่ มันเป็นน้ำกลายเกิดเป็นปรากฏการณ์น้ำสองสีเลย น้ำซองก็อาจจะสีส้มๆหน่อยๆหนึ่งเนาะอันนี้น้ำออกจากทางถ้ำจังมันก็จะเป็นสีใสๆ ประมาณนี้ เด็กน้อยอ่าอยู่เมืองวังเวียงนี่ข้ามมาลิ้นหลายเด้อเอาโหนมาโหนมา เอา อืม นั่น